Stupid. No. Stupid.
ฮัลโหลมินิก
ครับ
มินิกจะทำอะไรครับวันนี้
S'more ครับ
S'more ต้องใช้อะไรบ้างครับ
มัชเมลโล่
มัชเมลโล
แล้วก็แครกเกอร์หรือจะใช้ผลไม้ด้วยนะครับ
่ แครกเกอร์ จะได้ให้ทำให้มัน healthy ใช่ไหมคะ และอีกอันนึงคือ
ก็ช็อกโกแลตนะครับ
ช็อกโกแลตใช่ไหมคะ ชิ้นๆ แล้วก็มาวางสัก2อันแผ่นละ2อัน โอเค ดีมาก ทำเสียงอะไรคะ อร่อย โอ้โอมีคนแอบกินนะคะ <laughs> วันนี้เราจะได้กิน s'more ไหมเนี่ย เร็วนิก แอบกินเหรอ มาเร็วเหลืออีกชิ้นหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบกันนะคะ ใช้ความร้อนอยู่ที่ประมาณ
แล้วก็มัชเมลโล่ด้วยนะ
200 องศา ใช่ 200 องศา เราจะใส่ช็อกโกแลตก่อนเพื่อให้มันละลาย แล้วเราก็ใช้
200 องศา
องศา ใช่ค่ะ 200 องศา
องศา
เราก็ใช้เวลาประมาณแค่1นาทีให้ช็อกโกแลตมันละลายนะคะอ่ะ <laughs> รู้สึกว่าของมันจะหายไปตลอดเลยนะ
<laughs>
<laughs>
ดีนะที่มี
มีอะไรคะ
นี่
มีอะไรคะ มีเยอะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าเตาอบกันนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ ตอนนี้เราก็มาวางไว้ใน Air Fryer แล้วนะคะ อย่างที่บอกเราจะใช้ความร้อนอยู่ที่ประมาณ 200 องศานะคะ แล้วก็ใช้เวลาที่อยู่ประมาณ 1 นาทีนะคะ โอเค อ่ะ ปิดได้เลยครับ ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีค่ะ เมื่อกี้เราเปิดไปแป๊บหนึ่งก็ได้ยินเสียงลมพัดแรงมาก ก็เลยต้องไปเอาฟอยล์มาห่อนะคะ เพื่อให้แครกเกอร์แล้วก็ช็อกโกแลตของเราไม่ปลิวนะคะ ตอนนี้ก็1นาทีและช็อกโกแลตกำลังละลาย เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปพระเอกของเรานะคะ ก็คือมัชเมลโล่วางลงไปเลยนะคะ โอเค ค่อยๆวางลงไปตรงช็อกโกแลตให้มันติดหนึบอย่างนี้เลยนะคะ โอเค วางตรงกลาง แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าเตาอบนะคะ ที่ความร้อน 200 องศาเซลเซียสเหมือนเดิม แต่ว่าคราวนี้จะใช้เวลานานนิดนึง สักประมาณเกือบ2นาทีนะคะ ให้มัชเมลโล่มันค่อนข้างแบบค่อยๆแบบ burn แบบเกรียมนิดนึง
ไม่เป็นไรนะกินพักอันนี้ก็ได้มัชเมลโล่
โอ้โห ระหว่างรอ <laughs> เราต้องแบบมีการ test นิดนึงนะคะ โอ้โห เต้นด้วยอ่ะ โอ้โห อร่อยมาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มัชเมลโล่ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดู ว้าว
ขอดูหน่อยครับมีคน I want to see toasted marshmallow.
Yes, toasted marshmallow สีมันจะแบบว้า
Whoa, toasted melted marshmallow.
ว โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบทำเพราะมันยังแบบว่า มาแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
Happy New Year and a Merry Christmas.
โอเค bye bye น่ากินมากเลย
Bye bye.